ที่ชาวไทยยองบอกว่าเมื่อย่างเสร็จแล้วและเปิดใบฟักออกมา จะเห็นหน้าตาเหี่ยวๆดำๆเหมือนของน้องหมา เรามาคุยกับแม่หน่องครับภรรยาของผู้ใหญ่บ้านบ้านป่าตาลกันครับ สวัสดีครับแม่หน่องครับแนะนำตัวหน่อยครับ
สวัสดีเจ้าไหว้สาแม่นองนะเจ้ามีชื่อลินว่าชื่อว่านองแล้วก็ชื่อแต้ชื่ออุศนีคำแสงนะเจ้าปัจจุบันเป็นเปิ้นห้องแม่หลวงนะเจ้าแม่หลวงคือภรรยาผู้ใหญ่บ้านนะเจ้า
ตอนแนะนำตัวแม่หน่องบอกว่าไหว้สามีความหมายว่าอะไรครับ
เป็นคำทักทายของคุณยองเจ้าแปลว่าสวัสดีเจ้า
ชาติพันธุ์ไทยลื้อซึ่งมาจากเมืองยองมีที่มาจากไหนครับ
มาจากเมืองยองเมื่อก่อนอยู่ในแคว้นของ12ปันนานะเจ้าตอนนี้ก็แบ่งมาอยู่ในภาคของประเทศรัฐฉานพม่าแล้วนะเจ้า
ตอนนี้ที่บ้านป่าตาลยังมีกลุ่มชาติพันธุ์ไทยยองอยู่เยอะไหมครับ
ก็ 90% ยังเป็นชาติพันธุ์ไทยยองอยู่เจ้าก็มาอยู่ประมาณ200กว่าปีแล้วเจ้าก็ยังคงอนุรักษ์วัฒนธรรมเฮาเหมือนเดิมภาษาอาหารการแต่งกายวัฒนธรรมภูมิปัญญาเจ้า
มาถามแม่หน่องถึงแอ๊บขลำหมานะครับเมนูชื่อดังของชาวไทยยองกันครับ แอ๊บเป็นภาษาเหนือแปลว่าการปิ้งขลำเป็นคำท้องถิ่นทางภาคเหนือของไทยมีความหมายแปลว่าอวัยวะเพศชาย ถามแม่หน่องหน่อยครับว่าแอ๊บขลำหมาเนี่ยเหมือนของน้องหมาจริงๆไหมครับแล้วเครื่องปรุงเนี่ยมีอะไรบ้างครับ
ก็จะมีช่วงหนึ่งที่ใบบัวฟักงามนะเจ้าก็เป็นส่วนประกอบของแอ๊บขลำหมานะเจ้ามียอดบัวฟักเขียวฟักข้าวแล้วก็พวกสมุนไพรต่างๆนะเจ้าเอามาผสมกันแล้วก็เติมแคบหมูเข้าไปนะเจ้าแล้วก็เอามาห่อแล้วก็ไปปิ้งไฟแล้วก็มันจะเหี่ยวเจ้าจะเหี่ยวๆดำๆยุ่มๆก้อนน้อยก้อนใหญ่แล้วแต่ขนาดใบฟักนะเจ้ามันก็เลยเหมือนขลำหมาเอละเจ้า
อยากให้แม่หน่องช่วยเล่าถึงส่วนประกอบของแอ๊บขลำหมาอย่างละเอียดหน่อยได้ไหมครับ
คร่าวๆก็จะเป็นพวกสมุนไพรนะมีตะไคร้ใบขิงหอมแดงกระเทียมพริกกะปิแคบหมูแล้วก็เอาทุกอย่างมาโขลกรวมกันแล้วก็คลุกเคล้าด้วยใบยอดฟักอ่อนแล้วก็ใบฟักข้าวแล้วเราก็เอาช้อนตักพอดีคำมาห่อในใบฟักนะคะแล้วก็เอาไม้กลัดกลัดแล้วก็ไปปิ้งไฟแอนไฟนะจ๊ะถ้ามันสุกมันก็หอมกลิ่นหอมอโรมามาเลยล่ะ
แม่หน่องช่วยบรรยายถึงรสชาติของแอ๊บขลำหมาได้ไหมครับ
ถ้าเรานึกถึงทางเหนือมันจะเป็นอารมณ์ไส้อั่วนะลูกก็มีเครื่องสมุนไพรแต่ว่าของเราน่ะมันจะเป็นผักมันจะไม่ได้มีเนื้อสัตว์ในส่วนผสมเนาะมันจะหอมกลิ่นต่างๆแล้วก็ texture มันก็จะสัมผัสลิ้นก็จะมีแข็งๆนุ่มๆใบฟักแข็งๆก็จะพวกตะไคร้อะไรนิดๆหน่อยๆค่ะก็รู้สึกว่ามันได้เคี้ยวนะมันอะไรเงี้ยค่ะกลมกล่อมอยู่
เขาขายกันราคาอยู่ที่เท่าไหร่ครับ
ชิ้นละ30 บาทแล้วก็ลดหลั่นลงมาอยู่ที่ขนาดของใบฟักใบเล็กก็20อันเล็กๆก็จะ10 บาทเนี่ยลูก <laughs> มีหลายไซส์ให้เลือกเจ้า
คำถามสุดท้ายครับแม่หน่องครับคิดว่าแอ๊บขลำหมาเนี่ยคล้ายของน้องหมาจริงไหมครับ
มันก็คล้ายอยู่นะลูกมันก็เหี่ยวเหี่ยวดำๆอะไรประมาณเนี้ยเนาะลูกจะอยากให้มาเห็นของจริงมากเลยอะ <laughs> เหมือนมากเลยเจ้า
หมาเป็นสัตว์แสนรู้ ส่วนพี่นั้นไม่เจ้าชู้ แถมยังแสนน่ารัก